สวัสดีครับ ผมนายกิตติกานต์ จิตต์รุ่งเรืองสุขนะครับ วิศวะเมคคาทรอนิกส์ชั้นปีที่ สอง นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์นะครับ ก็คือตัว Earth Earthquake Reporter นะครับผม โดยเจ้าตัวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ แล้วก็ตัวของ Accelerometer แล้วก็มี Buzzer นะครับ โดยโค้ดที่ผมได้เขียนไว้นะครับ ก็จะใช้เจ้าตัว อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ Pub Sub Client แล้วก็เจ้าตัว Library ของ เอ ดี เอ็กซ์ แอล สามสี่ห้า นะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้าตัว Accelerometer ที่เรานำมาใช้กัน ก็จะมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผม เรียกใช้เจ้าตัว Pub Sub Client เพื่อเตรียมเชื่อมต่อกับเพื่อเตรียมส่งข้อมูลให้ เอ็ม คิว ที ที นะครับ โดย เอ็ม คิว ที ที ที่เราจะใช้จะเป็น Broker Hive นะครับ Hive เอ็ม คิว แล้วก็ตั้งตัวแปรมาเลยครับ แล้วก็ปริ้นค่าโชว์ ขั้นแรกเราจะ adjust เจ้าตัวเซนเซอร์นี้ให้มันค่าให้ใกล้ศูนย์ก่อนนะครับผม ให้ทุกให้ทุกแกนเป็นศูนย์ แล้วเราก็ตั้ง minimum เอาไว้ว่าให้มันไปสุดได้สอง แล้วก็ไปน้อยสุดได้ลบสองนะครับ ก็ตั้งค่า minimum เวลาเกิดการสั่นอ่ะ มันจะเหวี่ยงไปค่านี้แน่นอน อะไรประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ให้มันปริ้นโชว์ค่าออกมาครับ แล้วผมก็มาตั้งเงื่อนไขครับว่าถ้าเกิดว่าแต่ละแกนเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในจุดไปในจุดที่มากสุดหรือในจุดที่ต่ำสุดเมื่อไหร่เนี่ยให้มันมี buzzer ดังนะครับ แล้วก็ตั้ง alarm หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ อยู่ในช่วงของ max และ min พอดีเนี่ย ก็ให้มันให้ buzzer ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ให้ alarm ศูนย์ แล้วก็นำตัวนี้นะครับมา delay ไว้ แล้วก็เช็คเงื่อนไขว่าถ้า alarm เนี่ยไม่เท่ากับ state state เนี่ยผมจะตั้งให้เป็นศูนย์ไว้ตลอดนะครับผม ถ้า alarm ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะให้หมายถึง alarm เป็นหนึ่งนะครับ ก็คือโค้ดตรงนี้ก็คือมีการสั่น ก็จะให้ส่ง เอ็ม คิว ที ที เนี่ย publish ไปที่ topic คือ อี เอส พี station นะครับ แล้วก็เป็น public ไปเป็น earthquake แล้วก็หน่วงเวลาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันส่งเยอะเกินไป จากนั้นผมจะใช้เจ้าตัว HiveMQ นะครับ ในการเชื่อมต่อแล้วก็คอยรับเจ้าค่านี้ขึ้นมา แล้วก็เอา Node-RED เป็นตัวส่งให้เจ้าตัว Line Notify อีกทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิด Line Notify ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเนี่ยถ้าเกิดผมต่อไฟเข้าไปที่บอร์ดนะครับ ก็สังเกตว่ามันจะเชื่อมต่อ Wi-Fi กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะคอยโชว์ค่าของ accelerometer ออกมานะครับผม ถ้าเกิดว่าผมสั่นสังเกตนะ ถ้าผมสั่น มันจะมีค่าอะไรกันใดกันหนึ่งมากกว่าค่า max ไว้ แล้วตัว buzzer ก็จะติดนะครับผม แล้วเจ้าตัว Line Notify ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าลองสังเกต อันนี้คือทุ่มห้าทุ่มสามเก้านะครับผม ผมสั่น ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาอีกครับ โดยเจ้าตัวที่ใช้ในการแจ้งเตือนก็จะเป็น Node-RED นะครับผมที่รับค่ามาจากเจ้าตัว HiveMQ อีกทีนึง ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ